วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของ iPad accessory ที่ใช้หลังจากใช้งานมาประมาณเกือบ สอง ปี ว่าเราใช้อะไรบ้าง accessory อะไรที่ใช้แล้วชอบ อะไรที่ใช้แล้วไม่ชอบ ก็จะมาพูดให้ฟัง เล่า background ก่อน background ก็คือเราเป็นคนทำงานออฟฟิศแล้วเราก็จะมีพวกตัดต่อวิดีโอ ก่อนอื่นก็คือทำไมถึงไม่ใช้คอม ถึงใช้ iPad คอมก็ยังใช้อยู่ แต่ก็จะถ้าจะต้องออกไปข้างนอกอย่างเช่นไปเจอลูกค้าอย่างเงี้ยก็จะไม่ถือคอมไปเพราะคอมของฝ้ายอ่ะเป็นคอม MacBook Pro สองพันสิบสอง ใช่ สองพันสิบสอง คือซื้อมาตอนประมาณ สองพันสิบสี่ มั้งแล้วก็ไม่เคยเปลี่ยนเลยเป็นของ สองพันสิบสอง ที่ยังมีใส่ ซี ดี ได้อยู่แบบเครื่องหนาๆ ใหญ่ๆ หนักๆเลย ซึ่งก็เคยใช้ที่แบกไปเจอลูกค้าไปอะไรข้างนอกอะแล้วถ้าวันหนึ่งอะต้องไปหลายที่อะกลับมาบ้านคือปวดไหล่เลย พอ MacBook สองพันสิบสอง เราอะยังใช้ได้อยู่ เราก็เลยยังเออใช้น้องเขาอยู่ แต่ก็คือบางอย่างมันก็ไม่ได้ responsive ขนาดนั้นแล้ว เราก็เลยต้องใช้ iPad ควบคู่กัน ซึ่งทำไมถึงตัดสินใจซื้อ iPad ก็คือ iPad อะไม่เคยอยู่ในสายตามาก่อนเลย หลังจากมี iPad เครื่องแรกก็คือ iPad สอง ก็คือแบบสิบปีที่แล้วอะซื้อที่อเมริกาจนกลับมาเมืองไทยแล้วทำงานอะก็เลยกลับมาใช้คอมแล้วรู้สึกว่า iPad อะไม่ได้จำเป็นกับชีวิต จนมาถึงเครื่องเนี้ยที่มาซื้อ iPad ของเราเครื่องนี้ก็คือเป็น iPad Pro สองพันสิบแปด แต่ซื้อปี สองพันสิบเก้า ก็คือไปเดินห้างกับแพรว แล้วแพรวอ่ะก็อยากได้ iPad Air ป่ะ สี่ป่ะ ไม่รู้อะเป็น iPad ที่เสียบปากกาได้ตรงเนี้ย แล้วก็พอไปถึงแล้วแบบแพรวมันก็บอก เนี่ยมึงมันก็ใช้แบบนี้ได้ iPad ทำแบบนี้ได้แล้วนะ แบ่งหน้าจอนู่นนี่นั่น ก็เลยแบบ อ๋อ เดี๋ยวนี้ iPad มันมีปากกาแล้ว มันมีแบบแบ่งได้แล้ว มันมี accessory ซื้อแล้ว ซึ่งไม่เคยศึกษาหาข้อมูลมาก่อนเลย ก็เลยหลังจากวันนั้นที่โดนวางยาจากแพรวอ่ะ ก็เลยแบบอ่าเริ่มหันมาศึกษาแบบ iPad อะไรเงี้ยว่าแบบ เออ มันเล็กนะ มันนู่น มันนี่ มันนั่น มันมีคีย์บอร์ด มันมีอะไรนะ ทำงานได้อะไรเงี้ย ก็เลยแบบอ่ะศึกษา จนวันนั้นอะนั่งรถไฟฟ้าแหละ ไป ไปคุยงานกับลูกค้า แล้วแบกคอมไอ้น้อง MacBook Air สองพันสิบสอง แล้วอะแล้วเรากลับมาบ้านแล้วเราปวดไหล่มาก เราก็เลยแบบแวะ Emporium แล้วก็เดินเข้าไปดูแล้วแบบมีของไหมคะ เอา เอาสีนี้ เอาอันนี้ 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 แล้วก็แบบคิดเงินเลย คือแบบตัดสินใจแบบก็ซื้อเลย แล้วพอซื้อเสร็จบวกราคารวม รวมทุกอย่างที่เราซื้ออะ ราคาเหมือนคอมเลยอะ เราก็เลยแบบ อ่ะ ลองดูว่ามันจะต่างจากคอมยังไง accessory ที่เราซื้อ อันเนี้ยคือซื้อที่หลัง เคสอันนี้คือได้มาทีหลังนะ แต่ก็คือไม่ถอดแล้ว ปล่อยไว้อย่างนี้ อันแรกเลยที่ได้มาพร้อมกันก็คือเป็น iPad Pro สิบเอ็ด นิ้ว แล้วก็ตอนที่ซื้อมาซื้อมากับ Folio ก็คือเราใช้อันนี้แทน แทนเคสเลยอะ โดยที่เราก็ไม่รู้ว่ามันจะพังนะตอนหลัง เราก็ซื้อมาพร้อมกันก็คือจะมีปากกา สามชิ้นเนี่ยซื้อมาตอนนั้นอะ น่าจะประมาณ สามหมื่นเก้า สามหมื่นแปด สามหมื่นเก้า ประมาณนี้ ที่ใช้อ่ะก็คือชอบชอบชอบแล้วชอบมาก คือรู้สึกแบบเออเบาไปไหนก็คือแบบลงกระเป๋าได้ ถ้าไปทำงานก็คือแบบ มันก็อยู่ในกระเป๋าได้ แบบที่ ก็ไปต่างประเทศไปอะไรอย่างเงี้ย ขึ้นเครื่องบิน การไปทำงานอะไรมันก็ไม่ต้องพกเยอะละสายชาร์จ มันก็คือเหมือนแบบที่ชาร์จมือถือ เราก็เลยรู้สึกว่าเออเราชอบ แล้วพอมันเป็นคีย์บอร์ด เราก็จะแบบพิมพ์งานง่าย พออันเนี้ยใช้ไปประมาณแบบเดือนที่หกเดือนที่เจ็ดอ่ะ มันจะเป็นแบบเนี้ยทุกคน ล่อนตรงปลายอ่ะ แล้วมันก็จะเป็นแบบคลื่นๆตรงเนี้ยที่มันเป็นเหมือนตรงแบตอ่ะ เขาบอกเราว่ามันเกิดจากความร้อนของตัว iPad ทำให้มันเป็นแบบนี้ แล้วประมาณแบบปีที่แล้วอะอยู่ดีๆมันขึ้นแบบ accessory not support ก็คือเสีย เสียเลยเสียแบบ ดึงเข้าดึงออกยังไงติดกับ iPad อะก็คือไม่ได้ใช้ไม่ได้ พอไปที่ร้านเขาก็บอกว่าแบบเออให้ทำความสะอาดอะไรเงี้ย เราก็เลยแบบเออมันก็คงเสียแล้วแหละ มันก็เลยทำอะไรไม่ได้ เราก็เลยไปยืมแบบคีย์บอร์ดของ iMac ของแฟนอะเอามาใช้ ก็รู้สึกว่าแบบเออมันก็ใช้ได้กับ iPad เพราะว่ามันเป็นแบบแค่บลูทูธอะไรเงี้ย ก็เลยไป ยืมของพ่อมาเพราะพ่อไม่ได้ใช้ ก็เลยกลายเป็นว่าเรามี Wireless keyboard ที่นอกเหนือจาก Folio ซึ่งเราไม่ได้ซื้อไอ้ตัวรุ่นใหม่ของเขาที่มันเป็นแบบไงนะฐานตั้งเอนแหงนได้อะไรเงี้ยนะแบบเพราะเพื่อนเราใช้อยู่ที่เกาหลีแล้วบอกว่าหนัก แล้วไอ้ แท่นไอ้แท่นตั้งอันนั้นนะที่มันเป็นคีย์บอร์ดอะคือมันก็คงโอเคนะที่มันเป็นคีย์บอร์ดแล้วมันก็ตั้งได้แบบนี้ใช่แต่เราอ่ะจะไม่สามารถพับและเอามาเขียนได้เลยในกรณีที่เราต้องการว่าแบบจังหวะที่พิมพ์อยู่แล้วแบบอ๋ออยากจะ take note เอามาพลิกแล้วก็เขียนเงี้ยมันจะทำไม่ได้ ถ้าเราจะใช้ไอ้แท่นตั้งอันนั้นนะเราต้องดึง iPad ออกมา แล้วก็ค่อยมา rotate และเขียน เรารู้สึกฟังก์ชันอันเนี้ยดีกว่า แต่ดันพังง่าย พอต่อมาใช่ไหมตอนที่เรามาใช้คีย์บอร์ดอะเราก็จะไม่มีตัว แท่นตั้งหรือเคสตั้งทำให้เราต้องไปซื้อเคสพับได้อันนี้มา เออที่มันแบบพับอย่างเงี้ยแนวตั้งแนวนอนอะไรเงี้ย ได้ก็คืออันเนี้ยก็ตอบโจทย์รู้สึกชอบ แล้วก็เลยเอาสติกเกอร์ต่างๆมาแปะไว้ แต่เดี๋ยวจะแปะเพิ่มอีก ชาร์จได้เก็บได้ ก็เลยกลายเป็นว่าอันเนี้ยคือตอบโจทย์อยู่ชอบ ส่วนปากกาเคยเหมือนเคยพูดไปแล้วว่า พอใช้ไปสักพักอะหัวมันจะทู่ อันนี้มันไม่ค่อยทู่แล้วอะเพราะว่าเปลี่ยนแล้ว อันแรกใช้แล้วคงแบบไม่ได้ระวังหรืออะไรมากอะแล้วก็ไม่คิดว่ามันจะทู่ได้ด้วยเว้ย เออใครจะไปคิดว่าหัวปากกา iPad จะทู่ใช่ แต่มันทู่อะแล้วก็คือต้องไปซื้อเปลี่ยน ก็คือเป็น pencil tip นี่น่าจะเจ็ดร้อยกว่าบาทมั้งน่าจะเคยพูดไปแล้ว ก็จะเป็นหัวเปลี่ยนมาสี่อัน เห็นไหมมันเห็นเหมือนแบบเหล็กข้างในแล้วอะแล้ว feeling เวลาเขียนอะ คือมันไม่ได้ work เลย อันนี้คืออันใหม่ที่ใช้ มันก็เริ่มเห็นแล้วอะเหมือนเริ่มเห็นแล้วว่ามันจะเริ่มทู่ อันนี้เป็นอันหนึ่งที่ยังไม่ค่อยชอบเรื่องของปากกาว่ามันแบบ เออทำไมมันเขียนไปเขียนมามันทู่ได้ด้วยอะไรเงี้ย ก็คือตั้งแต่แบบ ตื่นจนหลับอะก็คืออยู่กับ iPad แหละ แล้วเราก็ถ้าถ้าถามว่าแบบ เลือก iPad กับเลือกคอมเนี่ย เราว่าถ้าใช้ผสมผสมกันอะมันจะเกิดประโยชน์ เยอะขึ้น ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับเออ iPad ของเราแล้วก็ accessory ต่างๆ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ฝากติดตาม Facebook ไอ จี แล้วก็ YouTube ด้วยนะคะ ก็ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้า บ๊ายบาย